อาจจะมาว่าท่านเปาต้องเป็นมือประตู ไปยืนซื่อๆก็เต็มประตูไม่ต้องเห็นหยังยืนซื่อๆโอ้ยสมัยข่อยไปเป็นวัยรุ่นสามบอกว่าลาก่อนที่หมอนทองวิทยานี่ข่อยเลียนหันก็มันสิบเที่ยวหน้าตาข่อยก็กินขาด
อันนี้ขน้อยเสือครับท่านเปาการแข่งรอบก่อนนี่ท่านเปา รับบอลได้เร็วแห้งงอบกอดฟุตบอลจ้องกองเลย
โอ้ยโดดหาฟุตบอลรอบก่อนข่อยไม่ได้ตั้งใจโดดตัวนั้นนะคนเลียนไปของขาเจ้าของล้มพอดีบอลมันเลียนมาพอดีกูไม่ได้ห้ามตัวนั้นนะ ป่านนั้นจะพาเขาตบมือย่องกูท่านกูสิมาย่องกูจุกว่าสัน สมัยไม่เล่นท่านเปาดิอันอันเป็นตำแหน่งใดล่ะสำคัญสันบ่ท่านเปา
เออ สมัยตะกี้นี่ท่านเปานี่ ท่านมักเล่นคุลเลอร์ซ้ายครับถือถังน้ำไปหาหมูครับ
อืม เติมน้ำแข็งใส่ให้มันเย็นๆภาคจอตับบ่เมียนการแข่งขันของเด็กน้อยหมอนทองกับไส้นาดมันดูเดือดคือหยังตุน สมัยนั้นท่านเปาไม่ได้ เอ่อขี่รถขนฝันคือคือเจ้าบ่รถสองแถวสีน้ำเงินจะมารถขนฝันยังอยู่บ้านข่อยไม่ตายจะรถขนมัน